สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวนอกสนามนะคะ วันนี้เราก็รวบรวมข่าวดีข่าวเด็ดนะคะมาให้ได้ฟังกันค่ะ มาเริ่มที่ข่าวของ ทางแมน เชสเตอร์ซิตี้นะคะ จะทำการขยาย stadium ของเขานะคะ นั่นคือเอติฮัดสเตเดียมนั่นเอง ทอล์กสปอร์ตนะคะ เขาได้มีการเผยแล้วค่ะว่าแมนซิตี้นะคะ มีแผนที่จะขยายเอติฮัดสเตเดียมนะคะ หลังมีการปรึกษาหารือนะคะ แล้วก็ได้ความคิดเห็นตรงกันนะคะ ว่าจะทำการขยายสนามนั่นเอง ร่วมกับสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็แฟนบอลในช่วงเดือนมีนานั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มทำแล้วนะคะ เพราะผ่านมาประมาณเดือน2เดือนแล้วเนาะ แผนการขยายสนามครั้งนี้นะคะ ใช้งบประมาณสูงถึง 300 ล้านปอนด์ค่ะ โดยเพิ่มความจุสนามให้มากกว่า 60,000 ที่นั่งค่ะ พร้อมโซนสำหรับแฟนบอลโดยเฉพาะนะคะ บริเวณอัศจรรย์ทิศเหนือนั่นเอง โดยส่วนหลักๆนะคะ ก็จะมี ทางเดินบนหลังคาสำหรับชมสนามในมุมสูงนะคะ บาร์ลอยฟ้า ร้านค้า นะคะ พื้นที่ทำงานสำหรับแฟนบอล พิพิธภัณฑ์ของสโมสรนะคะ โรงแรมที่มีเตียงถึง 400 เตียง นอกจากนี้นะคะ ยังมีแผนจัดสร้างจัตุรัสสำหรับแฟนบอลด้วยนะ ดูแล้วน่าจะจุคนประมาณ 3,000 คนได้นะคะ ก็เพื่อพบปะและก็ชมการแข่งขันร่วมกันนั่นเอง แดนนี่ วิลสันนะคะ กรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เขาก็ออกมาพูดถึงนะคะว่าตลอดหลายเดือนมานี้เราได้พัฒนาแนวคิดและการออกแบบเพื่อให้แฟนบอลได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน ร่วมกับแหล่งความบันเทิงและแหล่งพักผ่อนตลอดทั้งปีที่เอติฮัดสเตเดียมแห่งนี้ ผมอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณแฟนบอลของเราและชุมชนท้องถิ่นสำหรับการเข้าร่วมในการให้คำปรึกษาล่าสุดของเรา ไม่ใช่แค่การกรอกแบบสอบถามเท่านั้น แต่ยังแบ่งปันความคิดเห็นโดยละเอียดและข้อเสนอแนะแนวกัน ซึ่งทั้งหมดได้รับการตรวจสอบและพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้นะคะ สโมสรนี้นะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะ ใน 3 ปีค่ะ ก็น่าจะประมาณปี 2026 นะคะ ถึงจะใช้งานได้จริงค่ะ มาเริ่มกันอีกข่าวนะคะ สำหรับ เรื่องของทาง เลโอเนล เมสซี่นั่นเองค่ะ เลอปาริเซียนะคะ สื่อดังของฝรั่งเศสนะคะ ได้ออกมาพูดถึง PSG ให้ความสนใจกัปตันทีมชาติอังกฤษนะคะลีโอเนล เมสซี่นั่นเอง บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปในเรื่องของการทำสัญญาได้ อีกทั้งฝั่งแฮร์รี่เคนนะคะก็เหลือสัญญาปัจจุบันกับสเปอร์นะคะถึงเดือนมิถุนายน 2024 เท่านั้นนั่นหมายความว่าปีหน้านั่นเอง ก็น่าจะมันปีนิดๆอ่ะ ที่สำคัญนะคะดูเหมือนว่านักเตะจะผ่านช่วงเวลาประสบความสำเร็จไปแล้ว มีโอกาสที่จะให้ความท้าทายใหม่สูง ซึ่ง PSG นะคะ ก็เหมือนจะเป็นอีกทางเลือก นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ทีมคู่ปรับร่วมพรีเมียร์ลีก หรือว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกก็ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ PSG นะคะยังสนใจเดินเรื่องนะคะ ก็อาจจะต้องจ่ายค่าตัวให้สเปอร์ในการคว้าเคนสูงถึง 100 ล้านยูโรก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันอีกทีนึงค่ะ ทางลีโอเนลตอนนี้ผลสรุปของ ข้อ เขาเรียกว่าข้อลง เขาเรียกว่า ไม่ใช่กฎด้วยนะเอาข้อลงตอนตกลงสัญญาเนาะว่าจะจบลงในรูปแบบไหนแล้วก็จะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ก็ถ้าอ่านข่าวงงๆประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ สามารถเข้าไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ แล้วก็รู้ว่าประสวยได้นะคะ สำหรับทางนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ แล้วก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าทางลิโอเนล เมสซี่เนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยดูท่าว่า ก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวจำได้ว่าเขาเหมือนจะกลับไปที่ทีมเดิมที่เคยแบบสร้างเขาขึ้นมา เหมือนจะกลับไปเล่นฟรีๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะสัญญากับทางPSG ก็ยังอยู่ แล้วก็ดูร่างสัญญาด้วย เอ๊ยยังไงกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ รอติดตามผลกันต่อไปค่ะในสำหรับรอบหน้า วันนี้ค่ะข่าวสารของเราจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการติดตาม วันนี้สวัสดีค่ะ